ทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำตัว hagibis ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพัดลมทำความเย็นมือถือนะ สิ่งที่ผมชอบของแบรนด์นี้หนึ่งในเรื่องของการประกอบวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม เป็นพลาสติก ABS ด้วย ข้อดีของมันคือมันระบายความร้อนได้ดีมาก อลูมิเนียมเนี่ยโอเคมันระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้ว แล้วการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเล็กมันบางเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งอะตัวนี้เป็นของ eLoop นะ ตัวนี้เป็น MagSafe ได้ด้วย แต่ดูการดีไซน์ของเขา ตัวนี้ 15 วัตต์ทำความเย็นนะ 15 วัตต์ ตัวนี้ 10 วัตต์ คุณผู้ชมว่าอันไหนทำความเย็นได้ดีกว่า ผมพูดเลยครับ ตัว 10 วัตต์กลับทำความเย็นได้ดีกว่า 15 วัตต์ของ eLoop เพราะอะไรรู้ไหม เอาง่ายๆนะ การออกแบบด้านหลังเนี่ย ตัวนี้มันหนาไป เพราะมันหนาไปเสร็จปั๊บ การระบายความร้อนอ่ะ มันจะดึงความร้อนออกไป คือมันจะเป่าลมร้อนออกมานะครับ เพื่อระบายความร้อนตัวแผ่น Peltier ด้านใน ตัวนี้คือมันหนาจนแบบ แล้วรูมันเล็กจนเกินไป มันเลยทำให้ตัวของ hagibis ตัวนี้ทำความเย็นได้ดีกว่าตัว 15 วัตต์ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะ เพราะว่าผมมีทั้ง 2 ตัว ผมใช้ทั้ง 2 ตัว ตัวนี้พกพาง่าย ใส่กระเป๋ากางเกง ใส่กระเป๋าเสื้อได้หมดเลย แล้ว hagibis เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมว่าอันดับต้นๆของจีน ผมว่ามาไล่เลี่ยกันกับ Ugreen น่ะ หลายตัวของเขาถือว่าเป็นนวัตกรรมนะ ผมชอบมาก เลยอยากแนะนำ มันทนมาก ตัวนี้ไม่มีแอปนะ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีแอป แต่การถอดการดึงใช้เสร็จก็ถอดปลั๊ก จะเสียบใช้ก็เสียบปลั๊กแค่นั้นเอง คือผมเสียบหลายรอบมาก แต่มันยังทนอยู่ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครบอกว่า โอ้ 10 วัตต์มันเย็นแป๊บๆ ให้คุณทำความสะอาดเขาด้วย เพราะเนี่ยคือพัดลมระบายอากาศ เอาตัวนี้เป่าก็ได้ เป่าฟิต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 แบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดฝุ่นมันเต็ม การระบายความร้อนเขาจะไม่ดี ทำให้ความเย็นมันทำงานได้ไม่เต็มที่ ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ปากเป่าครับ ฟุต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 แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีรักษาหรือทำให้ไอตัวพัดลมระบายความร้อนของมือถือเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่นี่คือ hagibis ครับ ถ้าเกิดใครชอบเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะ